ยิ้มยิ้มทำไมก่อนไม่รู้ มีใครเห็น คลิปเพื่อนป้อนข้าวกันน่ะ เกาหลียังไม่จบทุกคน คือแบบเพื่อนอ่ะเขาป้อนข้าวกันน่ารักดี จริงๆอ่ะ เตะเขาว่าจะป้อน มาตรฐานเพื่อนเขาสูงไง ปายเขาไม่กิน ปายเขาไม่กินกับน้อง พอเพื่อนป้อนปายถึงจะกิน มาตรฐานเขาสูงจริงๆ เหมือนที่เขาบอกนั่นแหละ save เตะ เอ็นดูเตะตั้งแต่แกะกุ้งแล้ว จริงทุกคนมันตั้งแต่แกะกุ้งแล้ว save เตะบอกทั้งทริปทั้งหมด 2-3 วันน่ะ save เตะ เตะโดนตลอด เอาเตะไปทำไม เอาเตะไปทำไม ต้องส่งช่อให้เตะหรือเปล่าเนี่ย ปลอบใจ สงสารเตะอ่ะ พอเตะป้อนนี้แบบทำแบบเหมือนแบบหืมอะไรอย่างเงี้ยอีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเพื่อนป้อนกูต้องกินเหรอ แต่ก็อ้าปากนะจ๊ะ ตามที่พี่ป๊อปพูดเลย พิจารณาเอาพิจารณาด้วย ตั้งแต่คอนเมื่อคืนนี้ก็เรื่องกรนแล้วนะ ในคลิปของเต๊ะที่มีเสียงกรนน่ะตั้งแต่นั้นแล้วนะ spoil กันเก่ง เพื่อนนะเนาะ safe zone เป็น safe zone ให้กัน safe zone ที่ดี คือ มาตรฐานเขาดีอ่ะ ฉันนภาเขาถึงกรุงเทพแล้วทุกคนบุ๋มเพิ่งมาอัปเดต แล้วก็คอนเมื่อคืนนี้สนุก ไม่มีอะไร วันนี้ธนดลเขาก็ไปถ่ายงานสิงเกมโชว์ นี่แหละไม่มีอะไร แค่จะมาบอก feel เพื่อนเขาป้อนข้าวกัน safe zone เขาป้อนข้าวกัน มัน safe zone จริงๆนะ save เตะเตะไม่ใช่ safe zone ไง บุ๋ม save เตะเตะคนออกมา เตะคนออกมาจากตรงนั้น เตะไม่ใช่เพื่อน เตะคือน้อง ฝากพิจารณาด้วย ตามพี่ป๊อป
ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งนิดนึงนิดนึง
มาเป็นน้อง
นิดนึงนิดนึง
เดียดด้วย
นิดนึง พี่ไปนิดนึง
โอ้ยบ่บ่มันจางมากกู
ไม่ได้ไม่ได้มาอย่างแหม
กูต้องกินมาเนี่ย
อ๋อ
พิจารณาเบิ้งพี่น้อง พิจารณาเบิ้ง
พี่ไปกินนะ ก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งนิดนึงนิดนึง
มาเป็นน้อง
นิดนึงนิดนึง
เดียดด้วย
นิดนึง พี่ไปนิดนึง
โอ้ยบ่บ่มันจางมากกู
ไม่ได้ไม่ได้มาอย่างแหม
กูต้องกินมาเนี่ย
อ๋อ
พิจารณาเบิ้งพี่น้อง พิจารณาเบิ้ง
เว้ยเราต้องเอไว้ตรงเนี้ยเราจะจับตรงนี้แหลมๆบักเกะ นี่เราจะจับตรงนี้แหลมๆนะครับนี่
เย้ กูได้กิน
อะไรมันเยอะอยู่ ไอ้หนู เจ้าก็กินคือบ้านคือเมืองกันเนี้ยใส่ตะเกียบเพื่อไอ้ปลายเป็นถึงเมื่อไอ้ปลายกินถึง นั่นน่ะเห็นบ่อันนี้เมืองนู้นกินนี่ยังอ่ะกินโอ้ยอยากอายคนบอกคนญี่ปุ่นจะอยากอายบ่ กินตะเกียบก็มีอยู่ข้างล่างคือบ่ใส่อยู่ล่าง เฮ้ย
ไอ้ประมาณ
ใส่กินคือไอ้ปลายเห็นบ่เนี่ยกินเขากินมีการกินแบบญี่ปุ่น กินกับหูจัก กินกับหูจักกินคือบ้านคือเมืองเขาเนี้ยจะเป็นบ้าบ่จังซั่น กินเฮ็ดดีๆยังไม่เฮ็ดกินน่ะเข้าใจบ่คันจะกินลี่กินใต้เตียงใต้โต๊ะอย่าง
หมาเนี่ยเว้ย
เรื่องก็
กินก็จังหมาเนี่ยเว้ย
กินไปยังง่วงกิน ไปอยากเหยียบ ปัจจุบันว่า
กินยังไงอ่ะ
วันนี้นะฮะ เราจะมาทานข้าวกันนะครับแต่ตอนนี้เราเหลือกะเพราแค่1กล่องนะฮะอยู่4คนนะครับวันนี้ เราจะมา พูดเมนูกะเพรา นะฮะใครตอบไม่ทันใครตอบผิดคนนั้นจะไม่ได้ทานนะส่วนใครที่ตอบถูกและเหลือเป็นคนสุดท้ายคนนั้นจะได้กินครับอ่ะโอเคฮะ นี่นะฮะกะเพรานะฮะ กะเพราหมูกรอบครับ
กะเพราหมูสับครับ
กะเพราไก่สับกะเพราหมูชิ้น
กะเพราลูกชิ้น
กะเพราทะเล
กะเพราปลาหมึกกะเพราปลาดอลลี่
กะเพราไก่
กะเพรากุ้ง
ไอ้กะเพราไก่ไปแล้วครับไก่ไปแล้ว
มันใช่เหรอเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดู
กะเพราไก่สับกะเพราหมู
ไก่สับ
เออกูไม่กิน
กะเพรากุ้ง
กะเพราทะเล
นับ เอาผมทะเลไปแล้ว
กะเพรากุ้งต่อกันเอา
เอาเหลือ2คน
ไปก่อน ไปก่อน
มาแล้วมาแล้ว ดาวดิ ดาวดิ
เอา
หนึ่ง สอง กะเพรายังวะ
หนึ่ง
โอ้ เบิดแล้วล่ะ
โอ้
กะเพรากุนเชียง เออ กูมันที่สุดแล้วน้อง กูมันที่สุดแล้ว
และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ชนะในวันนี้ฮะ ก็คือนุกธนดลนะครับ โอ้โห มันได้กินข้าวกล่องอย่างอร่อยอร่อยนะฮะ ส่วนคนที่แพ้ก็กินลมชมวิวไปนะครับ วันนี้พวกเรามีถ่ายงานเอาติ้งเกมด้วยนะฮะ โอ้โห ตากแดดข้าวก็ไม่ได้กินนะฮะ น่าสงสารมากๆนะฮะ ดูหน้ามันสิฮะ โอ้โห นะฮะ โอ้โห คำใหญ่มากนะฮะ นี่คือซุปตาร์ของเรา โอ้โห สุดยอดจริงๆ